สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมช่องซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับรับซื้อรถยนต์มือสองจำนวนมากให้ราคาสูงนะครับผมแล้วก็ขายรถยนต์มือสองสภาพสวยสภาพเกรด A แล้วก็คัดรถชนหนักนะครับกว่า 220 จุดนะครับมาตรฐานโตโยต้านะครับผมวันนี้ผมจะพามาชม Honda Civic 1.8S นะครับตัว AS ปี 2010 นะครับเดี๋ยวไปชมคลิปรอบคันกันครับผมไปครับ
มาครับตอนนี้เราก็อยู่กับ Honda Civic 1.8 S ตัว AS ปี 2010 นะครับ สีเทา กระจังหน้าก็เดินด้วยตัวโครเมียมนะครับ ถ้าเป็นในปี 2010 เขาเนี่ยหล่อที่สุดแล้วครับผมในรุ่น สีเทาก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ ใครเป็น สาวกหรือว่า FC ของ Honda Civic ก็น่าจะรู้ดีครับตัวนี้ใช้งานดีประหยัดน้ำมัน ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสี น้ำตาลนะครับดูแลรักษาง่าย เครื่องเสียงก็เป็น FM AM CD AUX นะครับ มี Airbag ที่พวงมาลัยแล้วก็คอนโซลหน้า ข้างหลังก็ยังสะอาดใหม่ครับ เบาะไม่มีขาดนะครับผม นั่งสบาย ตัวนี้จะมี park sensor ให้ด้วยนะครับเวลาเราถอยก็จะ มี park sensor ให้ด้วย สาวก Honda นี่หาอยู่ก็ไม่ผิดหวังครับคันนี้สภาพสวย ไปใช้งานรับรองว่าคุ้มแน่นอนหรือว่าถูกใจแน่นอน คือรถ Honda นะครับก็จะมีกลุ่มของเขา ตัวนี้เอาไปแต่งใส่แม็กหล่อๆแม็ก17นี่18นี่โอ้โห รับรองว่าสาวกรี๊ดครับมอง กระจุย ครับไฟฟ้าหมดนะครับข้างกระจกปรับไฟฟ้า พวงมาลัยก็มีตัวควบคุมเครื่องเสียงนะครับบวกลบวอลลุ่มเครื่องอยู่ที่พวงมาลัยนะ CD AUX นะครับผมไมล์อยู่ที่ 156,422 กิโลนะครับ เกียร์ออโต้ คันนี้ ราคาอยู่ที่ 319,000 บาทก็ผ่อน เริ่มต้นที่ 6,107 บาทครับลูกค้าที่มีงบดาวจะดาวสูงเพิ่มมากกว่านี้ค่างวดก็ต่ำลงนะครับดาว 50,000 100,000 ค่างวดก็จะอยู่ 5,000 4,000 ไป 5,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยอยู่ที่เงินดาวเราครับ หรือว่าจะตัดสดก็ได้ครับผมบวกแวตไปอีก 7% ออกได้ทุกอาชีพนะครับทั่วประเทศไทยอาชีพอิสระ ที่ไม่ใช่พนักงานมีสลิปเงินเดือนขอให้มีหน้าร้านแล้วก็เดินบัญชีไว้ตลอดนะครับ ให้มีที่มาของรายได้ไม่เช็คแบ็คถ้าเครดิตดีนี่ไม่ต้องใช้คนค้ำครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทหรือค้าขายถ้าเครดิตดีไม่ต้องใช้คนค้ำแล้วก็ขอให้เดิน ถ้าค้าขายขอให้เอาเงินเข้าบัญชีทุกวันนะครับ ให้มีการเดินบัญชีเพื่อแสดงรายได้ให้กับทางไฟแนนซ์เขาดูว่าเรามีตัวนี้บัญชีเดินตลอดก็ออกได้ทุกอาชีพ ทั่วประเทศนะครับ สนใจก็